สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เอาเลขมาฝากนะครับผม ผมไปวัดป่าดงหนองตาล จังหวัดอุดรธานีนะครับผม สองเลขนี่นะครับผมนะ อันนี้คือเพิ่นจุดไว้นะครับผม ผู้ใดบุมาจุดนะครับผม อยู่หม่องสักการะข้างหน้านะครับผม ของวัดป่าดงหนองตาลนะครับ ผมก็เลยไปถ่ายวิดีโอมาไว้นะครับ ผมไปเห็นนะครับ มี 852 864 นะครับผม แล้วแต่ผู้ใดสิตัดเล่นสองตัวสามตัวนะครับ ผมก็ว่าสิหา 852 ใบหนึ่งกับ 864 ใบหนึ่งนะครับผมนะ เป็นลอตเตอรี่นะครับ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับ ผู้ใดมักก็ลองไปตัดเล่นเบิ่งนะครับผมมา นะครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับผม งวดที่ 16 ธันวาคมนะครับ 2566 นี่นะครับผม นะครับผมเพิ่งไป 2-3 วันมานี่นะครับผม ก็เบิ่งนะครับผมนะ ว่ามักบ่มักแบบใดนะครับผมนะ จั่งใดก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ เดี๋ยวไปไสมาไสนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาฝากนะครับผม สำหรับพี่ๆ ทุกคนนะครับผม